สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาพบกับผม aconztv กันอีกเช่นเคยนะครับกับค่ำคืน
Time to sit back and unwind.
นี้นะครับก็ มาอัปเดตข่าวสารด้านวงการวิดีโอเกมโดยเฉพาะในทางด้านฝั่ง พี ซี กันสักเล็กน้อยนะครับกับค่ำคืนนี้นะครับแต่มันอาจจะโยงมาหาฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่างฝั่ง Xbox Series ได้เช่นกันนะครับก็เรียกว่ามันเริ่มคืบคลานมาแล้วหรือเปล่านะครับแต่เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามันจะโยงมาหาทางฝั่งเครื่องเล่นเกม Xbox Series ยังไงนะครับยังไงนะครับก็เรียกว่า ตัวข่าวข่าวที่มันประเด็นร้อนแรงกันในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานี้เลยนะครับกับตัวระบบแพลตฟอร์มอย่าง Steam นะครับที่คอมเมนต์ต่างๆนะครับก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกับมาตรการนี้ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นะครับเท่าที่ผมดูนะครับเท่าที่ผมดูนะครับก็ทาง Steam เนี่ยเขาได้มีการประกาศออกมาแล้วนะครับว่าทางแพลตฟอร์มอย่างตัว Steam ที่มีตัวเกมต่างๆให้เล่นอย่างมากมายทางฝั่ง พี ซี นะครับแล้วก็เป็นตัวแพลตฟอร์มที่เป็นช่องทางให้เหล่านักพัฒนาเนี่ยป้อนตัวเกมเข้ามา จัดจำหน่ายได้อย่างง่ายดายนะครับแล้วก็สามารถวางจำหน่ายได้พร้อมกันทีเดียวแบบหลายๆประเทศนะครับหลายๆประเทศนะครับทาง Steam นั้นเขาก็ได้ มีการประกาศออกมาว่าพวกเขาจะทำการยกเลิกสกุลเงินสองประเทศออกนะครับนั่นก็คือประเทศตุรกีที่ใช้สกุลเงินลีลาแล้วก็ประเทศอาร์เจนตินาที่ใช้สกุลเงินเปโซนะครับก็เรียกว่าสองประเทศนี้จะโดนถอดสกุลเงินออกนะครับแต่ว่าไม่ได้ถอดเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับเมื่อโดนถอดออกตัวสกุลเงินที่จะมาใช้เป็นสกุลเงินหลักของสองประเทศนี้นะครับก็จะกลายเป็นสกุลเงิน ยู เอส ดี ที่เป็นสกุลเงินของประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับเข้ามาทดแทนนะครับเมื่อเมื่อเป็นแบบนี้ เพื่อนๆบางคนก็อาจจะแบบเฉยๆใช่ไหมครับอ่ะก็เฉยๆไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับว่าเอ้ยปกติก็ใช้สกุลเงินไทยบาทในการซื้อเกม ผ่านทางตัวแพลตฟอร์มอย่าง Steam อยู่แล้วใช่ไหมครับอ่ะอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับแต่เพื่อนๆก็ต้องอย่าลืมว่าคนที่ใช้งานแพลตฟอร์ม Steam เนี่ยมันก็อาจจะยังมีบางกลุ่มที่ใช้วิธีการ ย้าย location อะไรต่างๆนะครับใช้ช่องโหว่นะครับใช้ช่องโหว่ถึงแม้มันจะมีช่องทางของตัว ในการซื้อที่ถูกต้องของกับประเทศเหล่านั้นอยู่แล้วนะครับประเทศเหล่านั้นอยู่แล้วนะครับก็เรียกว่ามันเป็นช่องโหว่ที่มันเกิดขึ้น ถ้าเพื่อนๆจำเคสอย่างตัวเกม Dead Cells ได้นะครับที่วางจำหน่ายอยู่ในแพลตฟอร์มของทาง Steam นะครับที่อยู่ๆเนี่ยราคามันดิ่งลง นะครับกับสองประเทศนี้แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอ่าอยู่ๆเกม Dead Cells เนี่ยมันมีราคาที่ต่ำกว่าประเทศอื่นๆเนี่ยอย่างชัดเจนเลยนะครับเรียกว่าถูกมากๆนะครับมันได้เกิดปรากฏการณ์ที่ อ่าหลายคนไม่คาดคิดนะครับว่าจะมีเหล่าเกมเมอร์ จากทั่วทุกสารทิศ นะครับมาแห่ลุมซื้อตัวเกม Dead Cells ตัวนี้ อย่างบ้าระห่ำนะครับเรียกว่ามัน มันดูผิดปกติจนเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าราคาอยู่ๆมันดิ่งลงนะครับกับสองประเทศนี้แหละนะครับแล้ว พี่น้องสองประเทศนี้เขาก็ซื้อกันแบบปกติก็คงจะไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้ามันมีช่องทางมาจากประเทศอื่นๆนะครับ ที่แห่กันเข้ามานะครับที่แห่กันเข้ามา มาซื้อตัวเกมนี้ มันก็ดูแล้วมันจะ ทำให้ตัวราคาของตัวเกมเนี่ยเกิดความผันผวนก็เรียกว่าทางผู้จัดจำหน่ายเองเนี่ยแทนที่จะได้รับเงินอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยกับประเทศอื่นๆบ้างทางระบบ Steam เขาก็เลยใช้วิธีแก้แพทเลย นะครับก็คือทำการปรับราคาซะเลย กับประเทศที่มันมีปัญหากับตัวราคาที่ถูกกว่าเพื่อนนี่แหละ นะครับก็เรียกว่าอยู่ๆกระโดดราคากระโดดขึ้นมาแทบจะใกล้เคียงเหมือนกับประเทศอื่นๆเลย นะครับซึ่งตรงส่วนนี้เพื่อนๆก็ต้อง อมองความเป็นธรรมหน่อยนะว่าพี่น้องเกมเมอร์ ของประเทศเหล่านั้น ที่อยู่ๆเขาจะได้ซื้อตัวเกมนั้นที่มันมีความสัมพันธ์กับค่าครองชีพของเขาในเวลานั้นแต่อยู่ๆเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เป็นความผิดพลาดหรือว่าที่มันเกิดขึ้นมาจากพวกเขาเลย นะครับแต่อยู่ๆมันไม่รู้มีเกมเมอร์จากที่ไหนนะครับเข้ามาแห่ซื้อจนทำให้ทางระบบเนี่ยต้องทำการปรับราคาให้สูงขึ้น กว่าราคาปกติจนไปเท่ากับประเทศอื่นๆมันก็ทำให้พี่น้องเกมเมอร์ประเทศนั้นๆเนี่ยโอ้โหการเข้าถึงตัวเกมก็ยากลำบาก นะครับยากลำบากเพราะมันมีตัวราคาที่มัน แพงจนไม่สัมพันธ์กับค่าครองชีพของเขานะครับค่าครองชีพของเขาอันนี้แหละก็จะเป็นตัวเคสที่ทาง Steam เขาเคยใช้มาตรการมาแล้วนะแต่ครั้งนี้เป็นมาตรการที่เรียกว่าโอ้โห เรียกว่า ไม้ตายเลยก็ว่าได้นะครับและที่ผมบอกว่ามันมาเชื่อมโยงเข้ากับตัวแพลตฟอร์มอย่างเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series ยังไงนะครับนั่นก็เพราะว่า คนไหนที่ใช้เครื่องเล่นเกม Xbox Series ยิ่งตัวรุ่น S อยู่นะครับที่เป็นดิจิตอลเพียวๆเนี่ยจะไม่รู้จักสองประเทศนี้ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ารู้ๆกันนะครับรู้ๆกันนะครับต้องรู้จักนะครับแล้วก็ต้องศึกษาในเรื่องของตัวค่าเงินกันไว้ด้วยนะครับเพราะว่าสองประเทศนี้ จะมีค่าเงินที่มีการแกว่ง ค่อนข้างเยอะ นะครับค่อนข้างเยอะเรียกว่ามันไม่ปกติแล้วกันนะครับมันมีความผันผวนไม่มีไม่มีความเสถียรภาพนะครับซึ่งทาง Steam เนี่ยเขาก็ให้เหตุผลแล้วนะครับว่าความเสถียรภาพของสกุลเงินสองประเทศเนี่ยมันค่อนข้างสวิงเยอะนะครับสวิงเยอะถ้าจะยก ตัวอย่างก็อย่างเช่น
From June twenty-third until July seventh, explore Game Pass
ถ้ามองใน ฝั่งของผู้พัฒนาแล้วกันนะครับ
across all genres,
อย่างเช่นวันนี้
from open world and
เขาตั้งราคาของตัวเกมไว้ นะครับ
racing games,
หนึ่งร้อยบาทแล้วกันนะครับ
battle royales, and more.
บอกเอาเอาเป็นตัวเลขสกุลเงินไทยนะครับตั้งราคาไว้หนึ่งร้อย
There are discounts for pretty much whatever your gaming heart desires.
บาท ทั้ง ประเทศตุรกีและก็อาร์เจนตินา
You'll find everything from triple A to indie games offering a summer season of savings.
นะครับ วันนี้เกม ออกวันแรกเลยหนึ่งร้อยบาท แล้วผ่าน ไป
Not sure what you're in the mood for?
วันพรุ่งนี้แค่วัน
Let your discovery queue guide you,
เดียว นะครับ อยู่ๆสกุล
or let your own search lead you to new genres, subgenres, specialty categories, and vibes.
ค่าเงินของสองประเทศนี้ เกิด มีประเทศใดประเทศหนึ่งดิ่ง ลง
While you're here, collect summer sale trading cards and craft badges to personalize your Steam profile.
นะครับแล้วมัน ไม่ใช่ดิ่งลง แค่บาทเดียว เกิดมันดิ่งลงสักสามบาทแบบนี้โอ้โห
In fact, you may want to keep an eye out for mystery badges before the sale even starts.
จาก เมื่อวาน ตั้งตัวราคาเกม ไว้หนึ่งร้อยบาท อยู่ๆเนี่ยถ้าขายเกมนี้ได้เนี่ยเหล่านักพัฒนาได้เก้าสิบเจ็ดบาทสำหรับประเทศนี้นะครับสำหรับอ่าสองประเทศนี้นะครับโอ้โห
Maybe.
ดูแล้วมันก็ เกินไปหน่อยนะแต่ถ้ามันไม่ใช่สามบาทล่ะนะครับเพื่อนๆก็ลองไล่ดูกราฟดูได้นะครับมันดิ่งลงกันค่อนข้างแบบ สวิตสวาร์ทมากเลยนะครับถ้าขึ้นก็ขึ้นบ้างแต่ลงเนี่ยโอ้โหแทบจะตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะครับอ่าตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้มันก็จะทำให้การตั้งราคาตัวเกมเนี่ยมันมีปัญหานะครับก็คือโอ๊ยจะตั้งราคายังไงดีเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็ต้องมาแก้มาปรับอะไรกันอีกนะครับมันก็มองถ้ามองในทางฝั่งผู้จัดจำหน่ายเนี่ยมันก็ ค่อนข้างที่จะมีความยากลำบากนะครับก็เลยใช้มาตรการแบบนี้แหละในการยกเลิกออกไปนะครับออกไปนะครับซึ่งอันนี้แหละเพื่อนๆที่ มองว่าเฮ้ยแล้วมันจะกระทบกับราคาเกมสองประเทศนี้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ยังคงตอบได้อย่างไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่า เมื่อมีการใช้สกุลเงิน
Steam Deck,
ยูเอส
the most powerful gaming handheld in the world.
ดี เข้า มาสวมแทนแล้วนะ ครับกับประเทศตุรกีกับอาร์เจนตินาเนี่ย ตัวเกมที่จัด จำหน่ายกับ สองประเทศเนี่ย
Steam Deck is a full-featured gaming P C
มันจะมี ราคาที่
that lets you bring the games you love
อยู่ๆกระโดดไป ใกล้เคียงกับ
wherever you go.
ประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาเลยหรือเปล่า
Full-size thumbsticks, analog triggers, and user-assignable buttons allow for portable gaming without compromise.
นะครับแต่ผมมองว่ามันไม่ใช่อยู่แล้วนะครับ ทางผู้จัดจำหน่ายเนี่ยเขาก็ต้องตั้งราคาให้มันสัมพันธ์ กับค่าครองชีพของ
Steam Deck's multi-touch display, dual trackpads, and gyroscope
สองประเทศ นี้แหละ นะครับแต่ว่าเพียงแค่เปลี่ยน
bring the full power of P C gaming to your hands.
ตัวสกุล เงินเนี่ยให้กลายเป็น ยู เอส ดี แทนแค่นั้นเองแต่มันอาจจะ
Your Steam games are already on your deck.
กระทบ มาหาทาง ฝั่งเครื่องเล่นเกม
Just sign in and play.
คอนโซลได้เลยหรือเปล่านะครับเพราะเพื่อนๆก็อย่าลืมว่า
Go beyond the included game storage with a micro S D card.
แพลตฟอร์มอย่าง ตัวระบบ Steam สองประเทศเนี่ยก็มีผู้ ใช้งานอยู่ใน
You can even stream games from another P C.
ระดับหนึ่งแหละนะครับก็ ไม่ได้ไม่ได้น้อยละนะครับเขายัง ยกเลิกเลย
Deck runs a new version of Steam focused on handheld gaming,
นะครับทาง Steam ยังใช้วิธีการแก้ ปัญหาในการ ยกเลิก
with features you'd expect,
สกุลเงินที่ เป็นอ่า
like cloud saves, Steam Chat, and more.
อ่าลีลา กับเปโซเลยนะแล้วคราวนี้ทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง
Steam Deck. Powerful, portable, P C gaming.
Xbox Series ล่ะ อ่า กับพี่น้องเกมเมอร์ชาวไทยเรานะอ่าในตอนนี้นะครับว่า
Reserve yours now.
อ่าถ้าหากทาง Microsoft อยู่ๆยกเลิกสกุลเงินสองประเทศนี้ออกเหมือนกันนะครับเพราะเหตุผลในเรื่องของความผันผวนของตัวราคาเนี่ยไม่ค่อยนิ่งสักทีเดียวนะครับถ้าหากใช้มาตรการแบบนี้ ก็เราก็ไม่รู้นะว่ามาเป็นสกุลเงิน ยู เอส ดี เกิดขึ้นนะครับถ้ามันเกิดขึ้นกับฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series นะครับกับ สองประเทศนี้ นะครับมันจะ กระทบ กับเกมเมอร์ประเทศที่ใช้เครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series ที่ทาง Microsoft ยังไม่ได้เข้ามา ทำการตลาดนะครับอยู่หรือเปล่านะครับอันนี้ก็มองว่ามันเริ่มมีสัญญาณมาแล้วนะกับแพลตฟอร์มอย่าง Steam นะครับ ว่าเขาทำการยกเลิกเลยนะแต่ในเรื่องของตัวราคานั้นเดี๋ยวเราลองมาดูกันวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะครับที่เขาจะเริ่มใช้ใช้ตัวมาตรการนี้นะครับว่าตัวราคามันจะพุ่งขนาดไหนก็ลองรอดูกันนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับได้รับทราบกันส่วน สายคอนโซล Xbox Series ก็เตรียมใจไว้เผื่อไว้นิดนิดนึงแล้วกันนะครับว่าอยู่ๆวันใดวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีมาตรการแบบ Steam ขึ้นมานะครับจะได้ ไม่ตื่นตูมมากจนเกินไปนะครับมากจนเกินไป วันนี้ก็เป็นเรื่องข่าวๆเกี่ยวกับระบบแพลตฟอร์มอย่าง Steam ฝั่ง พี ซี นะครับที่มันก็พอจะลากโยงมาหาทางฝั่งคอนโซลได้เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะ Xbox Series นะครับสำหรับในวันนี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆมองแล้วเรื่องของการเปลี่ยนแปลงซากค่าสกุลเงินเนี่ยดูแล้วมันน่าจะมีวิธีการที่ดีกว่านี้นะครับที่ทาง Steam เอามาใช้งานนะครับก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้นะครับส่วนในคลิปนี้ทางผมเองก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ